ไปกินข้าวราดแกงเบอร์หนึ่งของน่านกันดีกว่าค่ะทุกคน ที่นี่นะคนถิ่นแนะนำให้มากินเลย เขามีเมนูเด็ดคือ ข้าวกั้นจิ้น ที่ถ้าใครมาสายนะ อาจจะไม่ได้กินเจ้าสิ่งนี้ค่ะ
ส่วนมากอาหารเริ่มหมดประมาณบ่ายโมงข้าวกระจิ้นนี่ห่อสิบห้าบาท
อ่ะ
สิบห้าบาทเอง ราคาน่ารักมาก
ลองลองชิมเล็กๆ
หอมมันหวานแบบกลมกล่อมอ่ะ
พูดความจริงดิ
อันนี้ความจริง
นี่
อร่อย
ใครสายข้าวแกงนะมาเจอกันเลยที่นี่ วันดาข้าวแกงกับกอมอนอน่านนัวนัว <laughs> เฮ้ย อี พี นี้นัวจริงๆค่ะ ได้เข้าเมืองแล้วจ้า เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินข้าวเช้าที่ร้านเด็ดที่คุณอ้อยใจเขาบอกมาว่ามันเด็ดจนเขาอยากซื้อกลับไปฝากที่กรุงเทพอ่ะ คือมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่อ้อยคะ
ก็ก็พูดเหรอ
ตอนไหนส่งไปขนาดนี้พิธีกรหลัก
อ๋อ มาคือเป็นร้านคือเป็นร้านที่มากินบ่อยซึ่งมาครั้งเดียว
แล้วมันจะบ่อยยังไงวะคือในที่
คือไม่ใช่คือมาน่านรอบหนึ่งใช่ไหมแต่ว่ามากินร้านเนี้ยสามครั้งมันมีเมนูหนึ่งที่ต้องไปกินคือเขาเรียกว่าข้าวกั้นจิ้นเป็นข้าวเหนียวที่ใส่เลือดลงไปอ่ะแต่มันอร่อยมากไปเจอร้านนี้เพราะว่าคนพื้นที่แนะนำมาว่าให้ไปกินร้านนี้อะไรอย่างงี้
อันนี้คืออยู่ในอำเภอเมืองน่านนะคะ
ใช่
คนน่านขับรถดีมาก คือเมื่อกี้ประทับใจมาก กำลังจะออกจากซอย แล้วเราก็แบบต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไฟ เพราะว่าเรากำลังจะต้องเลี้ยวขวา สิ่งที่เห็นคือเขาขับรถมาแล้วเขาก็เว้นระยะให้ ขอให้พี่ๆทุกคนที่นี่แบบมีความสุข และเราหนึ่งในคนใช้รถใช้ถนนเช่นเดียวกัน เอาพฤติกรรมนี้เนี่ยไปใช้กับทุกที่เพื่อส่งต่อการขับรถดีๆ สู่ทุกที่ที่มีทาง หิวมากเช้านี้ไม่ได้กินเลยเลยทุกคน เดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้าพร้อมกัน ข้าวข้าวจิ๋นข้าวจิ้นจิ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 น
มันคือร้าน
ร้านวันดาข้าวแกงค่ะ มาตามรอยคุณอ้อยใจจ้า
เออชอบแบบมาตามรอยอ้อยใจ
เข้าร้านก่อน สวัสดีเจ้า คืออันนี้ขนาดมาเช้านะคะ แต่ว่ายังมีคนมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวต้องต่อคิว คือถ้ามาเที่ยงอ่ะ คิดว่าน่าจะอาหารหลายๆอย่างน่าจะหมดไปแล้วด้วย
ค่ะขอสั่งอะไรก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
สั่งเลยได้ไหมคะ
รับอะไรดีบ้าง
มีอะไรแนะนำบ้าง
อ่าตอนนี้อาหารเหนือนะครับก็จะมีแกงแคเป็นแกงแคหมูย่างเนาะแล้วก็น้ำพริกอ่องตำหน่อไม้ดองแกงเผ็ดหมูพะโล้ผัดหน่อไม้กะเพราครับเราก็จะมีข้าวซอยนะฮะและมีขนมจีนน้ำพริกน้ำยาน้ำเงี้ยวส่วนทางด้านนู้นก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำข้าวหมูแดงต้มเลือดหมูครับ
แล้วข้าวจิ้นนะคะ
ข้าวกันจิ้นมีฮะ
คือเหมือนรวมทุกเมนูที่เป็นแบบอาหารแบบสตรีทฟู้ดมารวมที่ร้านแห่งนี้เลยนะคะ
ปกติคนจะมาประมาณกี่โมง
ช่วงเที่ยงครับแล้วก็ส่วนช่วงเช้าเนี่ยส่วนมากจะซื้อเป็นถุงวันหนึ่งจะประมาณสามหม้อส่วนมากอาหารจะหมดเริ่มหมดประมาณบ่ายโมงแล้วแต่บางวัน
ราคาเท่าไหร่นะคะ
กับข้าวเนี่ยจานละสี่สิบบาทข้าวซอยเนื้อนี่หกสิบ
โอ้หกสิบบาทเอง
หมูสะเต๊ะไม้ละหกบาทข้าวกระจิ้นนี่ห่อสิบห้าบาท
ค่ะ
สิบห้าบาทเอง ราคาน่ารักมาก
ลองลองชิมที่ร้านเนี่ย
หนูหนึ่งอยากกินข้าวกั้นจิ้นหนึ่งไข่พะโล้
มีหมูสะเต๊ะด้วยนะ
อ่ะหมูสะเต๊ะค่ะ
พูดตรงๆพูดตรงๆ แกหิวไหมอ่ะ
ลองลองดูอาหารก่อนนะฮะ
หิวอยากอยากลองกิน
เดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่มได้
ได้
ได้
ได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่ขอบคุณครับ
เชิญที่โต๊ะเลยครับ
ไม่ทันเลย
หมูเต๊ะหอมมากไม้ละหกบาทหมูสะเต๊ะมาก่อนนะคะขอลองกินหมูเต๊ะก่อนอันนี้น้ำจิ้มเขาก็จะ รู้สึกมีถั่ว หนักๆเลยขอลองชิม อืมอร่อยมากหมูสะเต๊ะเป็นออเดิร์ฟยามเช้าที่ดีมากอืม
ว้าว อุ้ยนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืมข้าวจริง
เจ้าของร้านมาแล้วค่ะป้าวันดา
อุ้ยจริงเหรอคะ
สวัสดีสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าหมูป้าวันนามาหาถึงที่เลยค่ะป้าวันนาปกติเข้าร้านทุกวันไหมจ๊ะ
ก็ทุกวันนะเจ้า
ปกติมามาร้านนี่แต่งตัวสวยแบบนี้แต่งหน้าสวยแบบนี้ป่ะจ๊ะ
ปกติอะค่ะ
โอ้โห สวยปกติหนูอยากรู้ว่าข้าวจิ้นมันคืออะไรจ๊ะ
ก็สวยทุกวัน
อ๋อมัน
คุณป้าจ๊ะ
อันมันเป็นข้าวขาวข้าวสวยเนี่ยนะลูก แล้วก็เอาไปพัดพัดเสร็จแล้วก็จิ้มได้รสชาติ แล้วก็ไปห่อไปนึ่งทำขั้นตอนหนึ่ง เลือดหมูสด ข้าวสวยข้าวขาว หมูสับแล้วก็ใส่หอมแดงเยอะๆ เออภาษาเหนือมันห้องกั้นนี่กั้นนี่คือคลุกเคล้าไงอันจิ้นนี่คือว่าภาษาเหนือนี่เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อควายเนื้อปลามันห้องจิ้น
เจ้า
แต่อันนี้คือมันเป็นหมูหมูสับ
ร้านคุณป้าอะไรเด็ดที่สุด
ปกติเนี่ยลูกค้ามาก็เห็นชมทุกอย่างนะ
นี
ชมทุกอ่ย่างเลยอะอาหารเหนือก็อร่อย
แม่จ๋าแล้วข้าวกั้นจิ้นเนี่ยคือก็คือกินอย่างเดียวกินอย่างนี้เลยไม่ต้องเอาอะไรมาตักราดจ้ะ
เจ้าบางคนเนี่ยเขาก็สั่งเกาเหลาน้ำเงี้ยวมากินคู่กัน บางคนก็เอากินกับข้าวแกงได้แทนข้าวขาว มันปรุงได้หลายรสชาติแล้วแต่คนจะชอบ
เดี๋ยวหนูจะขอลองชิม
เออลองชิมลองชิมดูลูก
นี่นะ อันนี้คือข้าวกั้นจิ้น
กินได้ไหม
อืมมันหอมหอมนัวนัวมันมันมันมีความรสชาติแบบเออบะจ่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่รสชาติมันจะไม่ได้เหมือนบะจ่างนะเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยวัตถุดิบคือมันมีแค่ตัวเลือดหมูที่แม่ลงไปคลุกไปผัดอะไรอย่างเงี้ย
ยาก
หอมมันหวานแบบกลมกล่อมอ่ะ
พูดความจริงดิ
อันนี้ความจริง
นี่
อันนี้ความจริงจริงๆอร่อยมันเป็นข้าวที่ปรุงรสมีการผัดมีการอะไรคือบางคนไม่ชอบจะไม่ชอบนึกออกปะแต่ดิฉันชอบเนี่ย
มันได้กลับบ้านอ่ะ
ยะลามีที่นี่เหรอมี
เกิดเมลเบิร์นค่ะ
ที่เมลเบิร์นขายเหรอ
เมลเบิร์นขายไม่ออกที่หนึ่ง แม่ส่งไปให้คืออย่าถามเยอะเดี๋ยวมันจะหลุดเข้าใจปะอย่าถามกันเยอะอะ แกพูดตรงนะ
หืม
อืมนะมันอร่อยมากแค่ทำงานเจอตื่นเช้ามาเจอของอร่อยวันนี้ก็อร่อยละอะไรอ่ะ
อร่อย
อืม
อะไร
คือมันอร่อยเกินอ่ะมันต้องเป็นอย่างเงี้ย ใช่ปะ
เออรู้แล้วว่าอร่อยนี่ไงมากินตามแล้วเดี๋ยวให้คนดูมากินตามด้วย
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวคนบอกว่าเออเวอร์ไปค่ะทำท่าเมื่อกี้ สังเกตว่ากินแล้วมันจะอร่อยจะเป็นอย่างนี้
คือที่นี่เขาจะไม่ได้มีแค่อาหารเหนืออย่างเดียวเนาะเพราะว่า
เขามีอาหารเหนือกว่า
มันมีอาหารเหนือเมฆค่ะอะไรวะ
เอาดิเอาให้จบอ่ะไปต่อเหนืออะไรอีก
ไม่นอกจากอาหารเหนือคือที่นี่เขาจะมีเป็นแบบอย่างที่ที่เขาบอกก็คือเป็นข้าวราดแกงปกติอะไรอย่างเงี้ยให้เราเลือกซึ่งรสชาติก็จะมีความเหนือนิดนึงนะมันแล้วแต่คนชอบเนื้อความอร่อยเนี่ยมันเป็นเรื่องของปัจเจกเนาะ
เขาบอกว่าเรามีทริคหนึ่งที่จะทำรู้ว่าร้านไหนอร่อยอร่อยไม่อร่อยอ่ะคือการที่ต้องชิมพริกน้ำปลาของร้านนั้นเว้ยถ้าร้านไหนทำพริกน้ำปลาอร่อยอ่ะทุกอย่างจะอร่อยหมด
อืมหนูหนูรสเหมือนน้ำแกงเลยลูกรสเหมือนแกงจืดเลยลูก
กินมันแกงจืดเลยวะ
ดีดีแต่ว่าถ้าเติมมะนาวนิดนึงอ่ะมีคำถามอีก
เถอะ
คำถามเยอะจังชีวิตอ่ะ
อืม
เนี่ย
<laughs> พี่หยุดดิถ้าอยากรู้ว่าหนึ่งเลยนะข้อหนึ่งอ่ะเรียกว่าพริกน้ำปลาหรือน้ำปลาพริก
อืม
ข้อสองทั้งสองอันเนี้ยเติมมะนาวไหมข้อสามแล้วเติมกระเทียมไหม
ทีละข้อ
คำตอบนะของพี่เรียกพริกน้ำปลาใส่มะนาวไหม
ข้อหนึ่ง
แล้วแต่ใส่กระเทียมไหมแล้วแต่เช่นกันแล้วแต่แม่ครัวสูตรที่เราชอบมากที่สุดก็คือใส่มะนาวแล้วก็ใส่กระเทียม
เหมือนกัน
สำหรับเรานะ
เหมือนกันเลย
และและอีกข้อห้าพริกต้องสีเขียว
ทำไมอ่ะ
สีเขียวมันดูมีความน่ากินกว่าด้วยความที่พริกมันมันยังละอ่อนกว่า
นิยามของอ้อยข้อว่าไง
เหมือนกันเหมือนคล้ายๆพี่ไอเกือบทุกข้อแต่ว่าต่างกันข้อที่พริกเราไม่ใส่พริก
แล้วมันจะเป็นพริกน้ำปลาไหมอะ
ทำไมน้ำปลายังไงวะ
ใส่เม็ดเดียวไงแล้วก็ลอยแล้วสุดท้ายสุดท้ายเวลาเรากินจริงๆอ่ะ
กินน้ำปลา
กินน้ำปลา
มันกลายเป็นข้อหกอะที่ว่าเวลาคุณตักพริกน้ำปลาคุณตักพริกหรือตักน้ำปลา
หรือน้ำปลา
อ่ะเราอะตักพริกแล้วน้ำปลาเป็นน้ำปลาเป็นเหมือนแบบเป็นตัวประกอบเออ
เป็นแนมเป็นแนม
อ่ะแล้วของอ้อยน่าจะรู้เลย
ไม่คนที่เขาซดน้ำปลา
ใช่อ้อยกินเป็นเครื่องดื่มของพี่นี่น้ำปลาสรุปว่า
ไม่เรียกเลยปกติ
แล้วเรียกว่าอะไร
อ้าว
ไอ้นั่นอะ
เอาไว้ให้นั่น
ใช่หยิบมาให้หน่อย
ไปกินไปร้านแล้วขอว่า
ขนมหวานจะรับไหวไหมลูก
รับไหวค่ะแม่
รับไหวแม่แม่นำอะไรดีแม่
ฟักทองแกงบวชสาคูเปียกมะพร้าวน้ำหอมน้ำแข็งใสละช่องแตงไทยและรวมมิตรถ้วยละยี่สิบบาทถ้วยละซาว
ว้าว ไม่ชอบนี่เราอะชอบ ดอง
อุ้ยถูกนะอร่อยมาก
แม่อร่อยมากเลยหนูอยากขายข้าวแกงมากเลยค่ะมันยากไหมคะแม่
โอ้โห ไม่ต้องคิดเลยเราทำสองสามคนไม่ได้ดูเหอะนี่แหละต้องเตรียม
ร้านเปิดปิดกี่โมงนะแม่
เปิดเจ็ดโมงเช้าแล้วก็ปิดห้าโมงเย็นไงลูก
แม่เปิดมากี่ปีแล้วจ๊ะแม่จ๋า
อ่า
สี่สิบสี่ปีแล้ว
ว้าว
เริ่มต้นนะถ้วยละสามบาทขนมหวานอร่อยมากที่สุดในโลกเมืองน่าน
รอชอบอ่ะ
เออ
เดี๋ยวหนูนั่งกินตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปต่อขนมหวานเจ้า
แล้วไปดูขนมหวาน
เจ้า
ฉันจะไปต่อที่ขนมหวานจ้ะ
ขนมหวานจ้ะเอา
เอาอะไรคะพี่อ้อยนะคะ
อ๋อนี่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 ที่หนูอยากกินนี่อยากกินอันนี้
เอาอันนี้หนึ่งเจ้า
สักครู่
จ้า
อันนี้น้ำแข็งใส
ใส่นมเหรอ
กะทิ
เฮ้ยสีมันดูน่ากินเวอร์แบบ
ก็มันเหมาะคนพาสเทลอย่างเราไงบอกแล้วว่าเราเป็นคนหวานหวานพาสเทลเราไม่ใช่คนจี๊ดจ๊าดเผื่อให้
หืมขนมหวานอร่อยมาก
อร่อยมากเลยอ่ะแล้วว่ากะทิเขาอร่อยมาก
เดี๋ยวเก็บเงินอยากรู้ว่าราคาแบบเท่าไหร่ สี่พันเลยเหรอ
แต่ นี่ว่าน่าจะราคาไม่แพงมากสี่พันสาม
เราว่าอยู่อะแปดร้อย
คือ
เดาว่าไม่ถึงห้าร้อย
เอางี้นะ
เราว่าหก
ลอง
ทายถูกเนี่ยได้อะไร
เรื่องความสะใจ
ของนี้ได้ไหมทายถูกเลี้ยงกาแฟเจ็ดร้อยแก้วในหนึ่งปี
ไม่ดิ
<laughs> ไม่ได้
ก็น่าจะได้แหละพี่ไอครึ่งปีมันก็อาจจะตายไป
เออเครื่องบินตายเลย
คุณพี่จ๋ารบกวนคิดเงินเลยค่ะ
บอกพี่หน่อยรอมีอะไรบ้างคะ
คุณหล่อตอบเร็ว
รอรออยู่คนเดียวทั้งโต๊ะ
รอทุกคนเลย
อ้าว
อ้าว
พี่ครับ
แรงมากครับคุณพี่
สวยด้วยลูก
โอเค
ข้าวซอยเนื้อ
ก็คำนี้แหละข้าวซอยเนื้อค่ะน้ำน้ำเงี้ยวหมูค่ะ
กั้นจิ้นสี่ค่ะข้าวเปล่าหนึ่งค่ะไข่พะโล้หนึ่งค่ะน้ำพริกอ่องหนึ่งค่ะขนมสาคูสองค่ะ
ฟักทองหนึ่งค่ะแล้วก็น้ำแข็งไสหนึ่ง
หมดเดียวสิบไม้ค่ะ
น้ำเปล่าใหญ่หนึ่งจ้ะเรามาลุ้นราคากันนะคะ
อ่ะลองดูนะลองดูนะ
และราคาที่ออก
สี่ร้อยสิบห้าลูก
ว้าว คนชนะเราเห็นอยู่แล้วนะคะ
ก็บอกเราว่าเราเป็นคนน่าน
คุณพี่คิดถูกนะ
พี่รันตามหนูเลยนะลูกเนาะ
ไว้แรงมากแต่หนูก็ไม่โกหกค่ะจริงๆหนูกินทุกอย่างตามที่พูดและพูดทุกอย่างตามที่กิน
แต่ราคาดีมากเลยนะคะสี่คนคนละร้อยเอง
ก็จบแล้วนะคะสำหรับมื้อเช้าของพวกเราค่ะข้าวแกงวันดานอกจากจะมีอาหารเหนือให้เลือกก็ยังมีข้าวแกงปกติให้เลือกแล้วก็ยังมีเป็นเมนูใหม่ที่พี่เขาให้เลือกเอาจริงๆมันคือสตรีทฟู้ดทุกๆอย่างที่มารวมกันอยู่ในร้านนี้ร้านเดียวแล้วก็ยังมีขนมหวานและที่สำคัญคือข้าวกั้นจิ้นอร่อยมากและราคาถูกมากจ้ะ
โอ้เรียบร้อยค่ะ
และ อี พี หน้านะคะ เราจะส่งท้ายน่านด้วยการพาไปนอนที่ห้องสมุดที่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็น guest home ด้วย เฮ้ย จะบอกว่าบรรยากาศน่ารักมาก รอเจอกัน อี พี หน้านะคะ